ท่านที่ใช้เบอร์มือถือที่มีเลข สี่ห้า หรือ ห้าสี่ เลขคู่นี้มีพลังส่งผลให้ผู้ใช้มักประสบความสำเร็จในชีวิต มีโชคมีลาภเสมอ เป็นนักธุรกิจที่ไม่เอาเปรียบใคร จิตใจดี มีความรับผิดชอบ เป็นผู้ที่มีสมาธิและสติปัญญาเป็นเลิศนะคะ มักมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู มีพรสวรรค์ในการหาความรู้เพิ่มเติม เด่นด้านวิชาการและงานบริหาร และการถ่ายทอดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ถ้ารู้จักฝากเนื้อฝากตัวเข้าหาผู้ใหญ่ได้จะดีมากๆ ชีวิตมักได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง ส่วนทางด้านการเงินถือว่าเป็นนักวางแผนการเงินที่สะพัด ด้านความรักและครอบครัวถือว่าดีมากค่ะ สรุปคือชีวิตประสบความสำเร็จทั้งการงานและความรัก เป็นคู่ตัวเลขที่น่าใช้ในเบอร์มือถือนะคะ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะ